และการที่จะร้องเรียนกันอะไรต้องอยู่ในพื้นที่นานๆถึงจะรู้ว่าตรงไหนเป็นยังไง แต่อย่าลืมนะ เอฟ ซี นะ การที่คนภายนอกเข้ามาร้องเรียนเนี่ย เออ นะ ไอไอไอเคสหนึ่งเนี่ย ที่เขามาร้องเนี่ย ไม่มีใครใครเป็นคนไปบอกเขาหรอก ถูกไหม ไม่มีใครเป็นคนไปบอกเขา เพราะอะไรเขาถึงรู้ เอ้า ก็เพราะว่าเขาดัน ดันไอ้ทำคลิปไง ไลฟ์สดไงนะ ดันไอ้ present ไง เออ เขาเรียกว่าเซลฟี่ที่ของตัวเอง โปรโมทอะ โปรโมทอะ เห็นไหม เออ โชว์อะ โชว์ให้เห็นว่าตรงไหนคืออะไรตรงไหนไง เขาเลยรู้เลย จริงๆนี่เขาไม่รู้หรอก ถ้าเขาไม่มารีวิวให้ดูนะ เขาไม่รู้เลย ว่ามันคือตรงไหนยังไงเนี่ย คนไม่ได้คนพื้นที่เขาไม่รู้หรอก แต่อันนี้ดันไป ดันไปถ่ายไง <laughs> แล้วโชว์ไง เอฟ ซี เขาเลยรู้เลยนะ โชว์เลยรู้เลยว่า อ้าว อยู่ตรงนี้นี่ว่า เห็นไหม แล้วคำพูดมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า เออ มันใช่ เออ เห็นไหม เออ ถามว่าคุณไป เออ ไปไอไป ไปทำเรื่องขอเขาหรือเปล่า เออ ใครเป็นคนอนุมัติให้ทำ อย่างเงี้ย ซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาไม่มีสิทธินะ เขามีสิทธิ์แค่ทำกินเท่านั้น เจ้าของเดิมเนี่ยนะ ตรงนั้นนะมีสิทธิ์แค่ทำกิน แต่เขาไม่มีสิทธิ์จะให้ใคร ไม่มีนอกจากญาติ นอกจากญาตินะ ถึงจะมี ถึงจะมีโอกาสให้ แต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่มีสิทธิ์ จบแล้วนะ คนที่พยายามจะ พยายามจะปั่น พยายามจะบอกว่า อุ้ย มันไม่ผิดหรอก มันผิดแค่กฎระเบียบ นู่นนี่นั่นเนี่ย เป็นไงอะ กฎระเบียบอะ <laughs> อะ ไปเชื่อเขานะ บอกตรงนะ ไปเชื่อเนี่ย คุกอย่างเดียว เออ ไปเชื่อเขานี่คุกอย่างเดียวเลย ไม่มีอย่างอื่นปะปนเลย เออ เป็นผู้รู้กฎหมายแต่ไป ไปสอน ไปสอนสิ่งที่ผิดๆอ่ะ เออ สอนสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือ <coughs> นะ แล้วทำให้ <coughs> ทำให้พรรคพวกตัวเองเนี่ย ก็เกิดความ เกิดความเชื่อถือไง ว่ายังไงกูก็ กูก็รอด กูก็ไม่โดน เพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้บุกรุก เออ มันไม่ได้บุกรุก มันจะบุกรุกได้ไง ตรงนั้นมันไม่มีต้นไม้สักต้นหนึ่งเขาว่างั้น เออ จะบอกว่าเป็นป่าได้ยังไง มันไม่มีต้นไม้ <laughs> นะ อันนี้ก็ตลกอีก เอฟ ซี โคตรตลกเลย เออ มันไม่มีหรอก มันไม่มีต้นไม้สักต้นจะบอกป่าได้ไง บุกรุกป่าได้ไง มันไม่มีต้นไม้ โอ้โห เอฟ ซี เอฟ ซี ว่ามันใช่ไหมล่ะ <laughs> ถึงไม่มีต้นไม้สักต้น มันก็เป็นป่าอยู่ดี เออ เป็นป่าอยู่ดี แต่มันเป็นป่าเสื่อมโทรม เออ ไม่มีต้นไม้สักต้นหนึ่ง คุณก็ไปบุกไม่ได้ อันนั้นเขาเรียกว่าป่าไม้ นะ <laughs> ก็โดนนะสิ เอฟ ซี จะเหลือซากไหมล่ะ เออ คุณสุนีเนี่ย สวัสดีครับผม คุณนัทนะครับ สวัสดีครับผม อ่า ทักทายนะ ยังไงกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เห็นไหมล่ะ โดนไหม โดนครับ ก็นี่ไง ก็ไปสอน ไปสอน อ่า ให้เขาไปสอนกฎหมายเขาแบบนั้น เออ เขารู้จังเลยเรื่องกฎหมาย เก่งที่สุดแล้ว นะ เก่งที่สุดเลย ละเอียดมากกฎหมาย อ่า แล้วก็สอนเขาผิดๆถูกๆ ผิดๆเลยล่ะ สอนเขาผิดๆไป ถ้าไปทุกคนนะ ถ้าไปเชื่อนะ ไปเชื่อเขาเนี่ย ถ้าไปทำตามเขาเนี่ย โดนทุกคนเลยล่ะ เอาบอกตรง ติดคุกทุกคนด้วย โดนทุกคน ถ้าเยอะๆนี่ติดเลยนะ อันนี้ดีแต่มันเล็กๆ มันไม่ใหญ่มาก ความเสียหายมันน้อย ไม่เยอะมาก เออ แต่ถ้ามีครั้งสอง เอฟ ซี ลองคิดดู ถูกไหม ครั้งแรกเนี่ยเขาอาจจะอนุโลมให้ว่า โอเค คุณความผิดครั้งแรกเนาะ เออ อาจจะอนุโลมให้ผัดผ่อนไป แต่ถ้าเคสสองเข้ามาอีกแล้วมันเป็นเหมือนเดิมด้วยนะ ความผิดเหมือนเดิมเนี่ย โอ้ย เอฟ ซี ก็เต็มเต็มสิ เออ มันกูจะไปอุทธรณ์ได้ไง บอกว่าไม่ได้เจตนา ขาดเจตนา นะ <laughs> เออ ขาดเจตนาไปต้องเป็นปีอะ โอ้โห ขาดเจตนา ไม่ได้ตั้งใจอะ แต่ทำอยู่เป็นปีอะ ฮะ เอฟ ซี ว่าเชื่อได้ไหม น่าเชื่อได้ไหมว่าไม่ตั้งใจอะ แต่ทำอยู่เป็นปีนะ นั่นก็หมายความว่าคุณตั้งใจ นี่แหละคือความตั้งใจอันแท้จริง เพราะอะไร ก็ทำมาเป็นปีอะ ไม่ตั้งใจมัน ถ้าไม่ตั้งใจเนี่ยก็ชั่วประเดี๋ยวประดาว นิดเดียว ก็คือเข้าไปปุ๊บ เอ้า สะดุ้งขึ้นมา ไอ้หา ไอ้กูผิดที่นี่หว่า กูต้องถอยออกมา อันนี้แหละโอเค ไม่ตั้งใจ เอ่อ พลาดพลั้งเข้าไป หลงเข้าไป เอ่อ หลงเดินเข้าไปแล้ว เข้าไปทำนู่นทำนี่นิดๆหน่อย พอสะดุ้งรู้สึกตัวขึ้นมา อ้าว ผิดที่นี่หว่า ไม่ใช่ที่ของกูนี่หว่า ก็ถอยออกมา อันนั้นก็พอน่าเชื่อถือ เออ แต่อันเนี้ยทำมาเป็นปี เออ ทำมาเป็นปี รู้ก็รู้แก่ใจว่ามันไม่ใช่ แต่ไปอ้างบอกว่าไม่ได้เจตนา <laughs> อ่ะมันไม่ใช่ตีหัวคนนะ ตีหัวคนยังโอเค เพราะคนเรามันเงื้อแล้วมันก็ฟาดเลยพอฟาดไปแล้วก็บอกว่าไม่ได้เจตนานะเออไม่ได้ตั้งใจ เอออารมณ์ชั่ววูบอะไรก็ว่าไปมันยังพอเข้าใจได้เพราะว่ามันตีทีเดียวไง แต่นี่คุณทำอยู่เป็นปี เอฟ ซี ขาดเจตนาก็แค่ชั่วแป๊บเดียวเดินเข้าไปแล้วก็เดินออกมาอันนี้ยังเข้าใจได้ แต่นี่ฟาดไปเป็นปีทำอยู่ โอ้เล่นสเตียนโล่งเลย <laughs> นะ ก็เหลืออะไรเหรอ เอฟ ซี มันไม่เหลือแล้วอย่างนั้น คือพยายามแต่ว่าพูดง่ายๆนะ ทางเขาก็เอา เอาผู้คนผู้ที่รู้กฎหมายมาเยอะมาก แล้วผู้ที่รู้กฎหมายมาทำงานด้วยแล้วก็ ผ่านประสบการณ์อย่างโชคโชนนะหลายสิบปีเขาบอกว่างานนี้มัน ชิวๆเขาว่างั้น นะ <laughs> งานชิวๆโอ้เขาบอกว่าธรรมดามากงานชิวๆเขาว่างั้นนะเออ แล้วก็มี consult นะครับ ที่ปรึกษาที่ปรึกษาก็เก่งอีกเก่งเรื่อง กฎหมายโอ้โหกฎหมายนี่พูดเป๊ะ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 มาตราเท่าไหร่ยังไงนี่บอกได้เลย เก่งมาก อ่าแต่สุดท้ายเป็นไง รับสารภาพครับ <laughs> โหเอ้ย ตอนแรกแอดก็คิดว่าโอ้โหแม่งสู้เต็มที่เว้ยเพราะว่าคำพูดของเขาเนี่ยโอ้โหเขาไม่ยอมเลยล่ะเขาสู้เต็มเต็มเม็ดเลย โครงสร้างเขานี่เขาสู้เต็มที่นะเพราะว่า อ่าเพราะว่าเห็นเขาคุยแต่ตอนแรกๆเนี่ยโอ้โห ไม่ถอยเว้ย เออเพราะว่าเขาบอกเขาไม่ผิด ไม่ผิดก็โอ้โหเต็มที่เลย นะทำทุกอย่างทำทุก ทุกรูปแบบอะไม่ว่าจะเป็นการให้กินเปล่าไป หรือว่า ช่วยกันทำแล้วออกคนละครึ่ง คือทุกคำพูดอะที่เขาจะเอาตัวเองรอดออกมาให้ได้ ทุกอย่าง แต่สุดท้ายแล้วนะ เอฟ ซี อ่าเราคิดว่าสู้เต็มที่แล้วล่ะ แต่พอเข้าไปข้างในจริงๆนะ ไปรับสารภาพเฉยเลย <laughs> เอ้า แล้วจะไปสู้ทำไมวะเนี่ยนะก็เข้าไปถึงก็ไปไม่ต้องไปพูดอะไรมากก็รับสารภาพไปก็จบแล้ว ไม่เห็นต้องไปกล่าว ไปกล่าวอ้าง ไปพูดให้ เอฟ ซี เขาใจชื้นไงว่าโอ้โหไงก็สู้เต็มที่ไว้เพราะว่าอะไร เขาได้ไอ้นี่ไง อ่ะ เอามันนี่ไป เอามันนี่ไปสู้สู้เลยอ่าเขาก็เลยเอามันนี่ให้ อ่า ก็เรียกว่าชุดใหญ่เลยให้เลย ค่าใช้จ่ายต่างๆให้หมด เห็นไหมเพราะเขาจะสู้นี่ ก็เข้าทางเลย พอ พอไปถึง พอเข้าไปขบวนการเข้าไปข้างในปุ๊บว่า ยอมรับ จบมะ เออ โดนนิดหน่อย เห็นไหม เออ แล้วก็ไปขอความเป็นธรรมซะ อะไรซะ ก็จบแล้ว เออ ได้มาชิวๆด้วย วันนั้นอิ่มๆเลย เห็นไหมล่ะ ต่อมาก็จะมีอีกก็จะเอาอีก แต่อย่าลืมว่า กระเป๋าหนักๆเนี่ย นะ เออ เอฟ ซี กระเป๋าหนักๆไปเนี่ย ตอนนี้เขาแบกกระเป๋ากลับบ้านหมดแล้ว ที่หนักๆเนี่ย เขาไม่เอามาด้วย เขา เขาพูดง่ายๆว่าเขาถือแต่กระดาษเปล่าๆมา ไม่มีกระเป๋าแล้วกระเป๋าก็ไม่เอามาด้วย มันหนัก เออ เอฟ ซี กระเป๋าหนักๆไม่เอามาแล้ว เพราะเขารู้สึกแล้วว่าไอ้ห่าเอ้ย กูช่วยไปเนี่ย ดูตอนแรกเขาคิดว่าจะสู้ เขาเลยช่วยเต็มที่เลย ยังไงก็สู้คราวนี้มันก็ไม่ เอ่อ ไม่เสียหน้าเสียตาละ โอ้ยง่าย สู้เต็มที่ใช่ไหม แต่เปล่าครับ ผิดคาดครับ อ่า ไปถึงก็ไปยอมรับปุ๊บเลย <laughs> มันก็ง่ายไง ถูกไหม ยอมรับมันก็จบไง แต่ถ้าพูดกับ พูดกับเราตอนแรกๆเนี่ย มันไม่ใช่แบบนี้ มันไม่ใช่เป็นแบบนี้ เขาสู้ไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยสู้แบบ โอ้โห เออ ขึงขังเลย เออ ไม่มีอะไร เขาพูดอย่างนี้นะ เออ เขาช่วยกันปกป้องอ่ะ พอไปถึงก็ไป ตอนแรกๆใหม่ๆก็ไปถึงก็ไปผัดผ่อนเขา เออ ไป ขอผัดไป ไปวันหน้าอีก นู่นนี่นั่น อ่า แล้วพอวันต่อมา พอครั้งต่อมาก็เข้าไปอีก คราวนี้ก็ยอมรับเลย จบเลย มันก็ไม่มีอะไร เห็นไหม จบแล้ว เห็นไหม ง่ายจะตาย เออ แต่ว่าแรกๆขึงขังมากนะ ใหม่ๆอ่ะ เอา เอาเป็นเอาตายนะ คือจะเอาให้ได้ ก็คือไม่ยอมอ่ะ เออ เราก็คิดว่า โอ้โห ถ้าเขาสู้เนี่ย เขาก็ใจเด็ดเกินไปวะ เรามองหนทางแล้วไม่มีโอกาสสู้เลย แต่เขาจะสู้ เออ แอดก็ภาวนาในใจว่า เอ้ย สู้ไปเถอะ ถ้างั้นนะ ก็อย่าถอยแล้วกัน สู้เลย แต่ที่ไหนได้ เอฟ ซี นะ <laughs> ไม่สู้ <laughs> เออ นะ แต่ขึงขังมากนะ เอาจริงเอาจังมาก เออ เอาจริงเอาจังมาก แต่สุดท้ายก็ยอม ยอมมันก็จบไง ยอมแต่แรกเลย ไม่ต้องไปคิดสู้ ก็คือ เริ่มแรกก็ยอมไปเลย แต่อันนี้เขาพยายามจะสู้ตลอดเนี่ย เออ ไม่รู้ละ สู้ทุกอย่าง มีช่องทางเมื่อไหร่ สู้ทุก ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น ให้ด้วยใจเสน่หา ก็ ก็พยายามจะสู้แนวทางนั้นนะครับ ให้ด้วยใจเสน่หานะ แล้วอะไรอีกอะ คนละครึ่ง เข้าโครงการอีกคนละครึ่ง เอ่อ แบ่งกันคนละครึ่ง เห็นไหม อ่า หรือเช่า อะไรอย่างเงี้ย เขาพยายามจะทำทุกอย่าง แต่เราก็ดูแล้วก็ไม่ได้อีกแหละ เอฟ ซี เพราะว่าก็ไปถามเขาแล้วไง ถามหัวหน้าเขาแล้วไง หัวหน้าเขาบอกไม่ได้ คุณไม่มีสิทธิ์จะไปให้ใคร เออ เขาพูดอย่างนี้เลย คุณเป็นเจ้าของเดิม คุณไม่มีสิทธิ์ไปให้ใคร นอกเสียจาก อ่า ญาติ สืบสันดานนะครับ ที่ อ่า ที่ตามกันมา อ่า พ่อแม่ลูก อะไรอย่างเงี้ย หลานอย่างเงี้ย ก็พอจะได้อยู่ นอกนั้นไม่ได้เลย เออ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย แล้วมีคนสอดแทรกเข้ามาบอกว่า เอาแล้วเช่าได้ไหม เช่าก็ไม่ได้ เขาว่า เออ จบดิ ถูกไหมจบดิ ถ้าพูดคำว่าเช่าไม่ได้นี่จบเลย เอฟ ซี ไม่ต้องไปถามเลย ไม่ต้องไปคุยเลย เออ เช่าก็ไม่ได้ เออ แล้วฟรีก็ยิ่งไม่ได้เลย คนละเรื่องเลย เนี่ยจบแล้ว แล้วยิ่ง อ่า ถ้าเคสสองเกิดขึ้นมาเนี่ย เอฟ ซี ไม่ต้องสู้เลย เออ ไม่มีโอกาสสู้ แล้วยิ่งตอนนี้ที่เขาขึ้นมาพูดบอกว่า เขาไม่ได้ใช้งานมาแล้วเป็นสิบปี อ่ะ ขาดเลย เห็นไหม พอบอกว่าไม่ได้ใช้งานมาแล้ว เป็นสิบปี นั่นก็หมายความว่ากลับคืนสู่สภาพเดิม คือเป็นผืนป่าเหมือนเดิม เพราะว่าคุณไม่ได้ เขาให้คุณไปทำ อ่า ประโยชน์ ใช่ไหม ให้ไปใช้ทำที่ทำกิน แต่คุณไม่ทำ ก็ขาดสิทธิ์เลย พอขาดสิทธิ์ปุ๊บ อ่า เป็นสิบปีเนี่ย คุณไม่ทำ แล้วอยู่ๆ ก็เข้าไปทำ อันนั้น แล้วเข้าไปทำไม่ว่า เอาคนอื่นเข้าไปทำด้วย ซึ่งไม่ใช่ญาติหรืออะไรก็แล้ว แต่ก็ไม่ใช่แล้ว มันก็ไม่มีเกี่ยวแล้วล่ะ เอาคนอื่นเข้าไปทำ โดนเลย บุกรุก เต็มๆเลยอันนั้น เต็มๆเลย อันนี้ดอก เข้าดอกเลย <laughs> หนักกว่าอันนี้อีก เออ หนักกว่าอันนี้ อันแรกอีก หนักกว่าเยอะ แอดพูดได้เลย หนักกว่าเยอะ เพราะอะไร เอ้า ก็เพราะว่า คุณบุกรุกเต็มๆ